สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับผู้โดยสารหวีดร้องลั่นชายโดดตัดหน้ารถเมล์ปอ ห้าหนึ่งหนึ่งนะครับกลิ้งไปใต้ท้องรถ และล้อทับสยองเละเลยนะครับ เมื่อเวลา ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ น วันที่ หก มกราคม สองห้าเก้า ร้อยตำรวจโทวรวิทย์มีคำพนักงานสอบสวนสน.บางนา รับแจ้งอุบัติเหตุรถประจำทางปรับอากาศขสมกชนคนข้ามถนนเสียชีวิตบริเวณหน้าโชว์รูมรถมิตซูบิชิถนนสุขุมวิทขาเข้าแขวงและเขตบางนา จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลจุฬาเจ้าที่มูลนิธิปอเต็กตึงนะครับ ที่เกิดเหตุพบรถประจำทางปรับอากาศสีส้มปอห้าหนึ่งหนึ่ง วิ่งระหว่างปากน้ำสมุทรปราการสายใต้ใหม่ทะเบียน หนึ่งสอง ห้าห้าสี่เจ็ด กรุงเทพมหานครจอดขวางสองช่องทางซ้าย ที่ใต้ท้องรถพบศพนายชายนะครับทราบชื่อคือนายสราวุธจันแจ้งอายุสามสิบปี สภาพศพนอนคว่ำหน้ากระโหลกศีรษะถูกล้อหน้าซ้ายทับ เลือดปนมันสมองกระจายเกลื่อนถนนนะครับ สอบสวนนายณรงค์ต้นทองคำอายุห้าสิบสามปีพนักงานขับรถปอ ซึ่งยืนรอให้เจ้ากะให้การกับเจ้าหน้าที่นะครับให้การว่าก่อนเกิดเหตุ ขับรถผู้โดยสารออกจากท่ารถที่อำเภอปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการ มีผู้โดยสารเต็มคันรถระหว่างที่แล่นมาถึงจุดเกิดเหตุกำลังชะลอเพื่อเตรียมเข้าป้ายจอดรถประจำทางจู่ๆผู้ตายก็กระโดดลงมาตัดหน้ารถอย่างกระทันหัน พยายามที่จะหักหลบแล้วแต่ไม่พ้นรถชนผู้ตายจนเสียหลักล้มลง สีศีรษะเข้าไปใต้ท้องรถ ก่อนถูกล้อหน้าซ้ายทับจนเสียชีวิตท่ามกลางเสียงหวีดร้องของผู้โดยสาร จึงรีบจอดรถ พร้อมแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ ด้านร้อยตำรวจโทวรวิทย์กล่าวว่าจากการสอบพยานทราบว่าผู้ตายเป็นคนสติไม่ค่อยดีนะครับมักเดินข้ามถนนในละแวกดังกล่าวไปมาบ่อยครั้ง อย่างไรก็ตาม ต้องสอบ ญาติพร้อมตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อตรวจสอบสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้งนะครับเบื้องต้นแจ้งข้อหาคนขับรถปอขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ต้อง รีบเคลียร์พื้นที่นะครับเนื่องจากเป็นช่วงชั่วโมงเร่งด่วนซึ่งรถที่ใช้ถนนสุขุมวิทขาเข้ามีปริมาณมากทำให้รถติดสะสมยาวนะครับ